พลพรรคนักปรุง homecook
Baguette นะครับก็เป็นขนมปังที่มีส่วนผสมเรียบง่ายครับสามารถนำไปทานได้ในหลากหลายโอกาสเลย วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำกันในรูปแบบของ Demi Baguette นะครับหรือว่า Baguette ที่มีขนาดเพียงครึ่งเดียวของปกติครับเพื่อให้เหมาะสมกับขนาดของเตาอบที่ใช้กันในครัวเรือน ส่วนผสมนะครับเราจะมีแค่ 4 อย่างเท่านั้นเอง มีน้ำนะครับ มีแป้งนะครับวันนี้ใช้เป็นแป้งฝรั่งเศสนะครับ T65 มียีสต์นะครับแล้วก็เกลือเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มผสมก่อนนะครับ เอาน้ำเทลงไปส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยยีสต์นะครับ แล้วก็ตัวแป้ง T65 นะครับ แล้วก็จะเดินเครื่องที่ speed ต่ำก่อนนะครับ จากนั้นเราจะค่อยๆเติมน้ำลงไปนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีนะครับ เราก็จะเอาผ้าคลุมครับพักเอาไว้ประมาณ 15 นาทีครับ โอเคครับ ตอนนี้ครบ 15 นาทีแล้วนะครับ เราก็เอาผ้าออกนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการนวดต่อครับ ใช้ speed ต่ำๆครับ ประมาณ 2 นาที จากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นดอกเกลือนะครับ แต่ในความเป็นจริงเราจะใช้เกลืออะไรก็ได้นะครับ ตามใจเราเลย จากนั้นผมก็จะเดินเครื่องต่ออีกประมาณ 2 นาทีนะครับ ใช้ speed ต่ำเหมือนเดิม จากนั้นนะครับเราก็จะใช้เป็น speed สูงนะครับต่ออีก 2 นาทีนะครับ หรือว่าจนกว่าโดของเราจะมีความแข็งแรงนะครับ ครบเวลานะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คนะครับว่าโดของเราแข็งแรงดีหรือยังครับ โดยการขึงเป็นแผ่นฟิล์มดูนะครับเดี๋ยวเราจะดึงนะครับดูว่าตัวโดของเรานั้นสามารถยืดเป็นแผ่นได้แบบนี้นะครับ พอเห็นเป็นแสงส่องผ่านได้นิดหน่อยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาพักโดของเรานะครับในชามหรือว่ากะละมังก็ได้นะครับ อีก 2 ชั่วโมงนะครับวันนี้เนี่ยผมเอาเป็นสเปรย์น้ำมันทาไว้นะครับ เล็กน้อยนะครับ โดจะได้ไม่ติดแล้วก็รวบโดให้เป็นก้อนก่อนก็ได้นะครับ จะได้ดูเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็วางโดพักเอาไว้แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับใช้ผ้าคลุมหรือว่าใช้ฟิล์มถนอมอาหารนะครับแรปปิดเอาไว้พักแบบนี้ 2 ชั่วโมงครับตอนนี้ก็ครบ 2 ชั่วโมงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูโดของเรานะครับ มันก็ฟูขึ้นมาประมาณ 2 เท่าแล้วนะครับ ก็ใช้ได้ เดี๋ยวเราจะเอาออกมาตัดแบ่งนะครับ เป็น 4 ก้อนนะครับ ก้อนละประมาณ 200 กรัม ก็จะเอาแป้งนะครับสาดเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องเยอะมากจะได้ไม่ติดนะครับ โรยแป้งเล็กน้อยนะครับ จะได้ไม่ติดนะครับ ได้ทำงานง่าย ก็เดี๋ยวผมจะจัดทรงก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะตัดแบ่งเป็น 4 ก้อน ตรงนี้ถ้าอยากให้มันเท่าๆกันนะครับ เราก็จะนำมาชั่งน้ำหนักนะครับ สูตรนี้ก็จะได้ก้อนละประมาณ 200 กรัมนะครับ บวกลบนิดหน่อยได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการขึ้นรูปแบบคร่าวๆก่อนนะครับ ตอนนี้เราได้เป็น 4 ก้อนละก้อนละ 200 กรัมนะครับ เราก็จะมาทำการพับให้เป็นลักษณะเป็นเหมือนท่อนไม้นะครับ หรือเป็นสี่เหลี่ยมเป็นแท่งๆนั่นเอง ก็เราเอาผ้าคลุมไว้หรือว่าเอาเป็นพลาสติกแรปนะครับคลุมไว้พักโดไว้ประมาณ15นาทีนะครับตอนนี้ครบเวลาดีแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มทำขั้นตอนถัดไปกันนะครับก็คือการขึ้นรูปนั่นเองนะครับโรยแป้งนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะมากเดี๋ยวเราจะตบเพื่อไล่แก๊สก่อนนะครับมันก็จะเริ่มขึ้นรูปนะครับโดยการพับนะครับเข้ามาแบบนี้ก่อนกดเพื่อให้มันเชื่อมกันนะครับแล้วก็กลับด้านนะครับทำอีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วเราก็จะพับครึ่งนะครับให้ประกบด้านกันนะครับโดยการใช้ฝ่ามือของเรานะครับตัวนี้เป็นตัวเชื่อมนะครับหรือว่าใครไม่ถนัดจะใช้เป็นนิ้วก็ได้พับครึ่งเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็กด นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการคลึงนะครับคลึงให้เป็นเส้นยาวๆเหมือนเป็น Baguette นะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราทำเป็น demi baguette นะหรือว่าเป็นแบบครึ่งเดียวนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นความยาวก็ประมาณสัก30เซนได้นะครับตรงนี้เนี่ยผมก็จะใช้เป็นผ้านะครับมารองเอาไว้นะครับแล้วเราก็โรยแป้งนะครับตรงนี้โรยเยอะนิดนึงนะครับมันจะได้ไม่ติดถ้าเราไม่มีผ้าแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถใช้เป็นผ้าที่ใช้ในครัวก็ได้นะครับสะอาดๆแล้วก็จะเอาด้านตะเข็บนะครับด้านที่เป็นรอยเย็บนะครับหั่นขึ้นด้านบนนะครับวางแบบนี้นะครับแล้วเราก็จะจับผ้าเป็นจีบขึ้นมาแบบนี้นะครับจะได้พยุงตัวโดเอาไว้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะนำปลายผ้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับมาคลุมหน้าเอาไว้นะครับแล้วเราก็จะพรูฟอย่างนี้นะครับเป็นเวลาประมาณ 40-60 นาทีนะครับตอนนี้เราก็พรูฟนะครับประมาณ 40 นาทีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาเข้าไปอบกันนะครับตอนนี้ผมวอร์มเตาอบเอาไว้ที่อุณหภูมิ 250 องศาเซลเซียสนะครับใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนเตาร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาพลิกตัว Baguette ของเรานะครับลงในถาดอบนะครับก็พลิกด้านขึ้นมาแบบนี้นะครับเอาตะเข็บลงนะครับมันก็อาจจะจัดทรงเล็กน้อยนะครับให้เป็นเส้นตรงๆเดี๋ยวเราจะต้องทำการกรีดนะครับเพื่อเปิดทางให้ไอน้ำมันระบายออกได้นะครับเดี๋ยวเราจะกรีดประมาณสัก3เส้นนะครับให้มันเป็นเฉียงๆนะครับซ้อนกันต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำเข้าไปอบนะครับโดยเราจะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะครับ10 นาทีแรกเนี่ยเราจะทำการสร้าง steam ภายในเตาอบนะครับก็คือเราจะใช้น้ำร้อนเทลงไปในถาดด้านล่างของเตาอบนะครับเพื่อให้มันเกิดเป็นไอน้ำขึ้นมาพอครบ10 นาทีแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดเพื่อระบายไอน้ำออกนะครับแล้วอบต่อประมาณ 12-15 นาทีหรือว่าจนกว่าผิวขนมปังเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลสวยกรอบครับ อันนี้ผมอบไปทั้งหมด15 นาทีนะครับก็ นี่นะครับกรอบดีสีเข้มสวยนะครับแล้วเราก็พักจนให้มันหายร้อนก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาจัดเสิร์ฟนะครับ นะครับก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับ Baguette แบบนี้นะครับเราสามารถเก็บในอุณหภูมิห้องได้ประมาณ 1-2 วันนะครับแต่ว่าถ้าอยากจะเก็บนานกว่านี้เนี่ยแนะนำให้แช่ในช่องฟรีซครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ